ปวดฟันอยู่ทำไมหมอฟันไม่ยอมถอนฟันให้ ได้ยินมาว่าถ้าถอนฟันตอนปวดปากมันจะเบี้ยว หรือว่าตาอาจจะบอดได้ไม่ใช่นะคะ การที่หมอนะคะไม่ถอนฟันให้ขณะที่คนไข้ยังปวดฟันอยู่ มาจาก2สาเหตุนี้ค่ะ สาเหตุข้อที่1นะคะ นั่นคือขณะที่คนไข้ปวดอยู่ จะฉีดยาชาแล้วมันไม่ชาค่ะ บริเวณที่เป็นหนอง บริเวณที่มีการติดเชื้อหรือการอักเสบนะคะ จะมีความเป็นกรดสูง ซึ่งจะทำให้ยาชาเนี่ยซึมผ่านเข้าไปยาก ยาชาจะไม่ออกฤทธิ์ท้ายที่สุดคนไข้ก็จะไม่สามารถทนต่อการเจ็บปวดขณะถอนฟันได้ ถอนไม่ไหวอยู่ดีค่ะ ข้อที่2นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากข้อแรก ยาชาออกฤทธิ์ได้ไม่ค่อยดี หากเราถอนฟันขณะที่คนไข้ยังมีความเจ็บปวดอยู่ แล้วทันตแพทย์นะคะ ไม่สามารถควบคุมความเจ็บปวดให้กับคนไข้ได้ อาจจะทำให้ความดันนะคะ ที่พุ่งขึ้นสูงอย่างเฉียบพลันเลยนะคะ ความดันที่สูงอย่างเฉียบพลันนี้อาจจะทำให้หลอดเลือดแตกได้ หรืออาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อระบบหัวใจของคนไข้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ปวดฟันเป็นดีที่สุดเลย หมอนะคะ แนะนำให้คนไข้มาตรวจฟันทุกๆ 6 เดือน หากพบปัญหาอะไรนะคะ ก็รีบแก้ไขค่ะ